สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนปวชปีที่หนึ่งนะครับ เรียนกับครูนะครับในบ่ายวันพฤหัสนะครับเป็นวิชา กระบวนการเชื่อมนะครับเรามาเจอกันแบบนี้นะครับเจอกันในคลิปในช่องของครูนะครับเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ พอดีมันจะมีคลาสรูมให้เราเข้าไปนะครับแต่ครูดูแล้วมันยุ่งยากนะครับและ บางคนติดธุระ <coughs> นะครับครูเลยที่จะเลือกมาอัดคลิปแบบนี้นะครับเพื่อให้เรามีเวลาว่างแล้วเข้ามาดูนะครับและทำงาน <coughs> ตามที่ครูสั่งนะครับภายในคลิปนี้เนาะนะครับวิชานี้เป็นวิชากระบวนการเชื่อมนะครับกระบวนการเชื่อม นะครับมาดูจุดประสงค์รายวิชานะครับจุดประสงค์ รายวิชานี้นะครับหนึ่ง เพื่อให้เข้าใจหลักกระบวนการเชื่อมแบบต่างๆนะครับสองเข้าใจหลักการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ และแก๊สที่ใช้ในการเชื่อมนะครับสามเข้าใจในตำแหน่งท่าเชื่อมนะครับตรงนี้สำคัญนะครับ มีแก๊สนะครับมีท่าเชื่อม ต่อมาเป็นรอยต่อในงานเชื่อมนะครับ ลักษณะของรอยต่อตามมาตรฐานนะครับเรา เขาวัตถุประสงค์ก็จะดูประมาณว่า ถ้าเชื่อมแบบไหนที่ได้รับมาตรฐานนะครับรอยต่อแบบไหนนะครับที่เป็นไปตามมาตรฐานที่เขากำหนดของเชื่อมนะครับ ต่อมาต่อมานะครับเข้าใจลักษณะจุดบกพร่องสาเหตุวิธีการแก้ไขนะครับ สำหรับจุดประสงค์รายวิชานี้ก็ประมาณนี้นะครับ สมรรถนะสมรรถนะรายวิชานะครับหนึ่งแสดงความรู้เกี่ยวกับกระบวนการเชื่อมต่างๆได้นะครับก็หมายถึงว่านักเรียนสามารถแสดงความรู้เกี่ยวกับกระบวนการเชื่อมว่ามีกระบวนการเชื่อม อะไรแบบไหนนะครับ สองแสดงความรู้เกี่ยวกับ หลักการใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ <coughs> และอุปกรณ์แก๊สที่ใช้ในการเชื่อมนะครับสามแสดงความรู้เกี่ยวกับลักษณะรอย เชื่อมตามมาตรฐานและตำแหน่งท่าเชื่อมนะครับสี่ แสดงความรู้เกี่ยวกับจุดบกพร่องสาเหตุและวิธีการแก้ไขในงานเชื่อมนะครับอันนี้คือสมรรถนะ ของวิชานี้นะครับมาดูคำอธิบายรายวิชานะครับ เขาบอกว่าศึกษาเกี่ยวกับหลักการเชื่อมเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ในการเชื่อม อาร์คด้วยลวดเชื่อมหุ้มฟัก หรือ เอส เอ็ม เอ ดับเบิลยู นะครับหรือเชื่อมทังสเตน แก๊สคุม จี ที เอ ดับเบิลยู นะครับเชื่อมอาร์คโลหะแก๊สคุม จี เอ็ม เอ ดับเบิลยู นะครับ เชื่อม ไส้ฟักนะครับ เอฟ ซี เอ ดับเบิลยู นะครับ หรือเชื่อมใต้ฟัก เชื่อมแก๊สนะครับ เชื่อมที่ใช้ในงานเชื่อมต่างๆ ตำแหน่งท่าเชื่อมต่างๆนะครับ รอยต่อในงานเชื่อมลักษณะ รอยเชื่อมตามมาตรฐานและจุดบกพร่องนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ เราเขาต้องการให้เรารู้ทั้งหมดนะครับ จะเป็นตำแหน่งท่าเชื่อม รอยเชื่อม จุดบกพร่อง แก๊สที่ใช้ในการเชื่อมนะครับสำหรับวิชานี้กระบวนการเชื่อมนะครับ ต่อมานะครับ ในวิชาในรายวิชานี้นะครับ เราจะเรียนกันอยู่ สิบเอ็ด บทเรียนนะครับ หนึ่ง การแบ่งกลุ่มวิธีการของกระบวนการเชื่อมนะครับ ว่ามีอะไรบ้างกลุ่ม การเชื่อมแบบไหนนะครับ อยู่ในลักษณะแบบใดนะครับ สอง การเชื่อมด้วยลวดเชื่อมหุ้มฟัก นะครับ ว่าการเชื่อมด้วยลวดเชื่อมหุ้มฟักเนี่ย มีการเชื่อมประเภทไหนบ้างนะครับ หรือเป็นงานเชื่อมแบบไหนอย่างไรนะครับ สาม ลวดเชื่อมไฟฟ้าหุ้มฟักนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้นะครับว่ามีอะไรบ้าง ยี่ห้ออะไรบ้าง มีสี มีเลข มีโค้ดตรงไหนบ้างนะครับ ต่อมาสี่การเชื่อมทังสเตนแก๊สคุมนะครับ การเชื่อมทังสเตนแก๊สคุมนี่ก็คือการเชื่อมสแตนเลสนั่นเองนะครับ โดยใช้แก๊สอาร์กอนนะครับในการควบคุมนะครับในการทำให้ลวดเชื่อมหลอมละลาย โดยมีทังสเตนเป็นตัว เป่าหลอมละลายในการเชื่อมกับเหล็กนะครับ ห้า การเชื่อมแก๊สคุม โลหะแก๊สคุมนะครับ ก็คืองานเชื่อมมิกแม็กนั่นเองนะครับ จะเป็นกระบวนการเชื่อมแบบ ลวดเชื่อมเป็นขดเล็กๆนะครับ เหมือนกับลวดทองแดงเล็กๆนะครับ หก นะครับ กระบวนการเชื่อมแบบไส้ฟักนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงนะครับ เราจะได้เรียนกันในต่อไปนะครับ เจ็ด กระบวนการเชื่อมใต้ฟักนะครับ แปด การเชื่อมแก๊สนะครับ เก้า ระบบที่ใช้ในการจ่ายแก๊สและลวดเชื่อมแก๊สนะครับ สิบ ตำแหน่งท่าเชื่อมรอยต่อ และบทสุดท้ายนะครับ จะเป็นลักษณะ รอยเชื่อมตามมาตรฐานลักษณะจุดบกพร่อง นะครับ เราในรายวิชานี้นะครับ เราจะเรียนทั้งหมด สิบเอ็ด บทเรียนนะครับ ตามที่ครูกล่าวมานะครับ ทีนี้มาดูบทที่หนึ่งนะครับ การแบ่งกลุ่มวิธีการของกระบวนการเชื่อมนะครับ จะมีเรียนอยู่สองหัวข้อหลักๆคือ หนึ่ง ประวัติในการเชื่อมโลหะ สอง การแบ่งกลุ่มกระบวนการเชื่อมโลหะนะครับ ในรายวิชานี้นะครับ มีอยู่สองคาบจะเป็นทฤษฎีทั้งหมดนะครับ จะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการเชื่อมทั้งหมด นะครับ การแบ่งกลุ่มการแบ่งประวัตินะครับ จะ วันนี้เนาะเนื่องด้วยที่เรา <coughs> ไม่ได้มาเจอกันนะครับเป็นสถานการณ์โควิดเนาะครูจะนั่งสอนอยู่ตรงนี้มันก็จะยาวเกินไปนะครับในมันจะมีปัญหาเรื่องการอัพ คลิปโหลดวิดีโอนะครับครูนะครับจะสั่งงานพวกเราในบทที่หนึ่งนะครับก็คือ ให้นักเรียนไปหาประวัติกระบวนการเชื่อม ในแต่ละกระบวนการนะครับยกตัวอย่างเช่นเชื่อมไฟฟ้าเชื่อมแก๊สเชื่อมทังสเตนนะครับเชื่อม อาร์คโลหะแก๊สคุมหรือ เชื่อมมิกแม็กนะครับให้นักเรียนเขียน ลงในกระดาษ เอ สี่ นะครับไม่ต้องยาวมากเนาะอย่างเช่นว่าประวัติการเชื่อม ไฟฟ้ามีอะไรบ้างสักห้าบรรทัดนะครับเชื่อมแก๊สมีอะไรบ้างนะครับ สองนะครับให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกระบวนการเชื่อมโลหะมานะครับ โดยข้อมูลที่ครูพูดมานี้นะครับจะหาได้ตามอินเทอร์เน็ตนะครับและครูจะเช็คชื่อ ตามงานที่ส่งมานะครับ ส่งในลงในกลุ่มไลน์นะครับ กลุ่มไลน์ของเรานะครับเดี๋ยวครูจะเข้าไปอ่านแล้วก็ให้คะแนนนะครับเน้นย้ำว่าให้เขียนนะครับไม่ได้ให้พิมพ์และ เน้นย้ำให้เขียนด้วยตัวเองนะครับสำหรับบทที่หนึ่งเนาะเราจะดูกันประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีคลิป หน้าหรือมีบทหน้าต่อไปเดี๋ยวครูจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ